สำหรับคอกาแฟนะคะ ที่กำลังตามหากาแฟที่รสชาติเหมือนดื่มกาแฟสดที่ร้าน แต่ว่าสามารถชงเองที่บ้านได้นะคะ แล้วที่สำคัญก็คือรักษาสุขภาพได้ด้วยนะคะ ต้องบอกเลยว่ากาแฟคัมภีร์หรือคัมภีร์คอฟฟี่ตัวนี้นะคะ เป็นตัวใหม่ที่ออกมา แต่ว่าเขาขึ้นชื่อเรื่องความหอมมาก ก็คือหอมอาราบิก้าคั่วบดเหมือนอยู่ในร้านกาแฟเลย ตัวนี้คือเขาไม่มีไขมัน เขาไม่มีน้ำตาลนะคะ ไม่มีคอเลสเตอรอลนะคะ ครีมเทียมก็คือทำจากถั่วเหลือง ถั่วเหลืองก็คือขึ้นชื่อในเรื่องของการย่อยง่ายนะคะ เกดชอบอีกอย่างหนึ่งด้วยความที่เราอะนั่งทำงานในออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ย หรือทำงานที่บ้านนานๆ หรือที่ไหนที่เราแบบนั่งนานๆ แล้วมันจะเกิดอาการแบบปวดหลังปวดเอวอะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้ก็คือช่วยไปทำให้อาการเหล่านี้ดีขึ้นนะคะ ช่วยบำรุงสมองบำรุงสายตาด้วย คือใช้สายตานานๆ มันก็ต้องมีความแบบว่าแย่ลงใช่ไหม ตัวนี้ก็คือช่วยไปทำให้มันดีขึ้นนะคะ สมองแบบว่าความจำไม่ค่อยดี หรือแบบว่าความจำแบบขี้หลงขี้ลืมนะคะ ตัวนี้ก็คือเหมาะมากสำหรับคนที่ต้องการรักษาบำรุงส่วนต่างๆของร่างกายนะคะ ทานได้ทั้งวัยทำงานนะคะ ยิ่งคนที่เป็นสูงอายุนะคะ คุณพ่อคุณแม่คุณป้า คุณอา คุณตาคุณยายที่อยู่ที่บ้านที่ทานกาแฟตัวนี้ก็คือดีมากนะคะ ความดันเบาหวาน หัวใจนะคะ ทานได้เลย ตัวนี้คือเพื่อสุขภาพของตัวเอง เพื่อสุขภาพของคนที่เรารักนะคะ ทานกาแฟอยู่แล้วนะคะ เลือกกาแฟที่ดีต่อร่างกายนะคะ เพื่อสุขภาพที่ดีตลอดไปค่ะ